สวัสดีค่ะ Wanida จะพามาดูรอบบ้านนะคะ วันนี้ก็ประมาณ อ่า หกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ นี่เนาะ หนาวแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ทานตะวันก็เริ่มเหี่ยวเฉาลงแล้ว อันนี้ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยงเหี่ยวแล้วนะคะ นู่นทานตะวัน Wanida ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ ไปดูใกล้ๆกันเลย นี่นะคะ เริ่มเหี่ยวแล้ว อุ้ยยังมีแมลงเกาะ เกาะทานตะวันอยู่อีกนะเนี่ย เพื่อนๆดู ตัวแมลงอะไรเนี่ย เห็นไหม เกาะทานตะวันอยู่เนี่ย อืม นะคะ เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วเนาะ นู่นอีกนะคะ หกโมงเย็นนะคะ นี่ดอกทานตะวันดอกเล็กนะคะ เริ่มแล้วเนาะ เหี่ยวหมดแล้ว เนี่ย บรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านเนาะ อันนี้โขดหินนะคะ หน้าร้อนก็มานั่งกินอะไรตรงนี้ได้นะคะ โขดหินเนาะ อืม ลูกสาว ลูกสาวเดินมา ไม่รู้ไปไหนมานะคะ ลูกสาว นี่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ให้ดูบรรยากาศเนาะ ยามเย็นนะคะ อืม เดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะ นี่ นี่ดอกไม้ก็เหี่ยวแล้ว เหี่ยวลงแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ